เจอเธอที่ไร ก็มีแต่เรื่องทุกข์ เวลามีความสุขไม่รู้เธออยู่ไหน โดนใครรังแก หรือเอาเปรียบเมื่อไร รีบมาทันใด ให้ฉันช่วยทุกที จากวันนี้ ให้เธอคิดใหม่ ลองใช้เวลากับสิ่งที่ดีโอ้ กับความเพียรของเธอที่มี จะทำให้เธอได้เรียนรู้ว่า เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอเธอคือเทวดาเทวดาคอยรักษาตัวเองไม่ต้องรอให้ใครเอื้อมมือไม่ต้องรอให้ใครนับถือ ศรัทธาและความดีงามอยู่ในตัวเธอ ดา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  ดา
ปากกว้าง หน้าตึง คอย่น มนุษย์ต่างดาวชัด
เดี๋ยวก็ง่ายซะละ นี่คุณพิมะ
ครับ
ไหนบอกจะมาหาเจ้าพ่อไงเจ้าพ่อหรือฟาร์มหมาที่เนี่ย
ฟาร์มหมา เฮ้ยไม่ใช่หมา
ที่นี่แหละครับตำหนักเจ้าพ่อเพชรที่ผมบอกว่าจะช่วยคุณพี่ได้นี่แหละครับที่นี่
อ่ะแล้วเจ้าพ่ออยู่ไหนล่ะ
ก็มีตาหามีแววไหมนี่ไง นั่งเป็นแบล็คพิษอยู่นี่ไม่เห็นหรือไงจ๊ะมีอะไรก็ว่ามา
อ๋อ
ครับ
สวัสดีค่ะ คืออย่างนี้นะคะริชชี่เนี่ยอยากจะให้
พูดอะไรวะชื่อฤาษีดวง
ริชชี่บอกว่ารวยเว้ย
รวยใช่ครับรวยแปลว่ารวยแล้วก็รวยมากด้วยนะครับ
อ๋อรวยมากเลยถ้ารวยมากรีบคุยเลยชอบคุยกับคนรวยค่ะ
แต่พี่ครับ แต่ถ้ารวยมากๆอย่างเจริชี่เนี่ยนะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรให้เจ้าพ่อเพชรช่วยได้เลยนี่ครับ
ใครบอกคนรวยไม่มีปัญหาแล้วปัญหาใหญ่ซะด้วย
อยากให้ทำเสน่ห์ให้อยากมีผัวค่ะ
ไอ้จ๊อด ได้กลิ่นอะไรไหม
นั่นน่ะสิ
อันนี้เขาเรียกว่ากลิ่น ไก่แก่ไงป้าเข้าวัดดีกว่ามั้งป้า
เลี้ยงหลานอยู่บ้านนะ
มึงจะทำหรือไม่ทำล่ะ
ดุมากทิทะมาเตลอนเจ้าพ่อของขึ้นไม่ทำ
จริงดิ
ยังไงก็ไม่ทำปฏิญาณตนเอาไว้แล้วว่าการทำเสน่ห์ให้คนรักกันเนี่ยมันบาปเพราะฉะนั้นไม่ทำ
แน่นอน
เริ่มพิธี
ขอบคุณค่ะ วันหน้าเชิญใหม่นะคะ อ้าวพลอยใส
พี่สำรวมนี่ขอเข้าห้องน้ำหน่อยนะฝากกระเป๋าด้วย
พลอยใส
ฮะ
ดูหมอเขียนคิ้วที่ฝากซื้อ
ซื้อให้แล้ว
ซื้อมาตั้งแต่เมื่อไหร่
โอ้ ซื้อมาให้ตั้งแต่เมื่อวาน
กี่แท่ง
โอ้ย2 แท่งตามที่สั่งไง
แล้ว
โอ้ยนี่ จะอีกนานไหมอะคนปวดท้อง
คำถามเดียวสุดท้ายแล้ว
อะไร
อยู่ที่ไหน
อยู่ในกระเป๋าสีชมพูอะดูเอาเลย
โอเคเดี๋ยว
โอ้ยอะไรอีกอะ
อย่าใช้กระดาษทิชชู่เยอะนะมันเปลือง
โอ้ยแค่นี้ใช่ไหม
เอาไป สีชมพู สีชมพูดินสอเขียนคิ้วอยู่ไหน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 นะ อ๋อเจอแล้วดินสอเขียนคิ้วรุ่นใหม่แน่ๆเลย ไม่ใช่ หรือรู้มาสคาร่า ก็ไม่ใช่ อะไรเนี่ย สองขีดด้วย เงาะ
ไหนบอกว่าจะเลิกแล้วไงพี่
ไหนบอกว่าบาปไงเพชร
คือผมว่าเจ้าพ่อเพชรคงลำบากใจนะครับแต่ว่าไม่ต้องร้อนใจไปนะครับเดี๋ยวผมพาไปตำหนักเจ้าแม่ก็ได้ครับ
พี่มาพูดอะไรอย่างนั้น ไม่ลำบากเลยถ้าลำบากจะเปลี่ยนชุดอันนี้ให้เหรอจะบอกให้ฟังนะมีแต่ความเข้าอกเข้าใจ เพราะว่าอะไรล่ะดูจากหน้าตาสิดูก็รู้คงไม่มีปัญญาหาผัวหรอก เอาล่ะเดี๋ยวพ่อช่วยเอง
เอาไป50ก่อนก็แล้วกัน
50เห็นแต่ขนหน้าแข้งนะเอาไหม
ต้องเห็นทั้งตัวไม่งั้นเหลือ5 บาท
โอ้โห แต่อุตายบ้ากามและงกเป็นที่สุด
คุณพิมะ ไม่เห็นเหมือนที่คุณพิมะแบบโฆษณาเอาไว้เลยอ่ะไหนบอกไงว่าเจ้าพ่อที่เนี่ยทั้งหล่อ ทั้งจิต
นอนเลยนอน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 
พี่เทวันครับ พี่มะพาคุณริชชี่มาที่นี่เนี่ย งานเข้าเราแล้วครับ
อ่ะโอเคนะเดี๋ยว
เร็วๆสิเจ๊ร้อน
โอ้ ร้อนไม่ไปอาบน้ำอ่ะเจ๊
ร้อนใจเว้ยอยากมีผัวไวๆ ไม่ได้หล่อธรรมดา หล่อมาก
ว้าย นี่อยากจะรู้จริงๆผู้ชายคนไหนจะถูกเจ๊กินหัวเนี่ย
ไม่ได้อยากกินแต่หัวนะแต่อยากจะงาบทั้งตัวเลย ฟุตเปรี้ยหนาแน่นขอบชีสเหมือนพิซซ่าบายานีอุ้ยน่ากิน
สงสารผู้ชายคนนั้นจริงๆเลยฮะ
วายวายช่วยกวงด้วยวาย
กวงกวงทำไมหน้าซีดอย่างนี้เจอผีมันเหรอ
ไม่ได้เจอผีแต่เจอมนุษย์ต่างดาวปากกว้างหน้าตึงคอย่นอย่างนี้มันไล่เขมือบกวงอยู่
เฮียกวง
วาย
เฮ้ยเจ๊เลยสิ
เฮ้ยเดี๋ยวรู้จักกันได้ไงเนี่ยมึงมาจากดาวดวงเดียวกับเจนี่ไงวะ
เปล่ามาคนละดวงกันแต่ว่าเจ๊คนเนี้ยน้องเพชรเพิ่งลงไอ้นี่ให้ณหน้าท้อง
มาว่าอะไร
อ๋อไม่ได้เมาอะไรเลยบอกว่าโอ้โหไม่ได้เจอกันแป๊บเดียวพอลงหน้าท้องปุ๊บสวยขึ้นเป็นกอง
<laughs> ถือว่าพูดดีมีการศึกษาสูง แล้วนางนี่ใครอ่ะเกี่ยวข้องอะไรกับเฮียกวงเขาเนี่ยฮะ
หนูชื่อสำลีเป็นเด็กดีเรียนอยู่ม.6 ค่ะตอนนี้เฝ้าร้านให้โกตันไม่เกี่ยวอะไรกับเสียกวงเลยค่ะเจ๊คนสวย
ถือว่าพูดดีมีการศึกษาสูงน่าสนับสนุนให้เรียนสูงๆเลยนะเนี่ย
เฮ้ย นี่ไม่คิดมาก่อนเลยนะว่าคนที่เราลงไปให้สุดท้ายกลายเป็นไอ้กวงกวง
พี่ฉันว่านะ เราไม่ควรส่งเสริมการผสมพันธุ์ข้ามสายพันธุ์ระหว่างคนกับมนุษย์ต่างดาวมันเป็นไปไม่ได้
แต่ฉันว่าไม่ทันแล้วนะ
อยากหรือยังเฮียกวง
โอ้โหเวลาช้อนตามมองกวงเหมือนรถไวเรอร์เวลาจะกัดคน กวงตอบตรงๆนะตอนนี้กวงอยากมากเลยอยากตายแล้วเกิดใหม่กวงไม่อยู่แล้วไปดีกว่าเว้ย
ไม่เห็นได้ผลเลย 5,000 ไม่ต้องเอาแล้ว เฮียกวงเฮียกวง
อุ้ยตายอุ้ยตายเวลาตาโตหน้าตาอย่างกับตักมายุลา เฮ้ยมีผลกับ 5,000 บาทของเรา ไปเว้ย
อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้
สนไหมครับ
เทวดาเทวดา เทวดาเธอคือ